สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณกันนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมษนะครับ จะเป็นการวิเคราะห์ดวงประจำเดือนกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันนะครับ แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับ ท่านที่เข้ามาเจอผมครั้งแรกวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆนะครับ ที่สำคัญรับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆจากทางผมแน่นอนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามารับชมคำทำนายดวงกันได้เลยนะครับ ดวงการงานนะครับ ไม่ว่าท่านที่ทำงานประจำรับราชการนะครับ เอกชนนะครับ เดือนนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าดวงดีมากๆเลยนะครับ ท่านจะมีโอกาสดีๆนะครับ โอกาสใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะครับ เกี่ยวกับการทำงานนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเดือนนี้นะครับ ดวงการงานของท่านที่เกิดราศีเมษเนี่ยโดดเด่นพอสมควรนะครับ ทั้งเขาเรียกว่า ชื่อเสียงนะ <laughs> ใช้คำว่าชื่อเสียงนะครับ หน้าที่การงานคุณเนี่ยนะครับ จะได้รับชื่อเสียงนะครับ เกียรติยศนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับผลักดันนะครับ ให้คุณมีโอกาสทางทางสังคมนะครับ มีโอกาสทางหน้าตาทางสังคมมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมขอสรุปโดยรวมเลยนะครับ แน่นอนคนราศีเมษเนี่ยนะครับ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับ คุณมีโอกาสที่จะได้เป็นตัวแทนของบริษัทนะครับ ไปในงานสังคมต่างๆนะครับ มีโอกาสที่จะโดนแบบว่าเขาเรียกว่าให้ไปติดต่อให้ไปเป็นตัวแทนของบริษัทนะครับ ในกิจกรรมอะไรต่างๆที่ที่เป็นหน้าเป็นตาของบริษัทนะครับ คุณก็มีโอกาสได้ปรับยศปรับตำแหน่งเลื่อนคงเลื่อนขั้นนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับผม แต่หลายคนนะครับ อันนี้ผมเพิ่มนิดนึงนะครับ หลายคนก็ทักมาถามผมเหมือนกันนะครับ ว่าน่าจะเป็นแฟนคลับนี่แหละนะครับ ดูคลิปผมเป็นประจำนะครับ ผมก็ขออธิบายเพิ่มตรงนี้เลยนะครับว่า ชาวราศีเมษนะครับ หรือว่าทุกๆราศีแหละที่ครับที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับ จริงๆเนี่ยอันนี้ผมเป็นการดูดวงนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีเมษในภาพรวมนะครับ แน่นอนนะครับ มันอาจจะเป็นดวงที่คล้ายกับเรานะครับ หรือว่าคล้ายกับตัวท่านใดท่านหนึ่งนะครับ หรือบางทีมันอาจจะมีความเหมือนเป๊ะๆเลยก็ได้นะครับ เขาเรียกว่าคือพลังงานหรือว่า ดวงดาวหรืออะไรการเคลื่อนที่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ที่ครูบาอาจารย์ท่านเขียนมาเนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยว่ามัน มันแม่นนะนะครับ ผมแต่ก่อนผมก็เป็นคนแบบอยากลองเป็นคนท้าพิสูจน์เหมือนกันว่าเอ๊ะการเคลื่อนที่ของดวงดาวเคลื่อนไปตรงนั้นเคลื่อนมาตรงนี้มาทับตรงนั้นมาทับตรงนี้มันจะมีผลต่อชีวิตคนเลยหรือนะครับ อันเนี้ยนะครับก็ต้องบอกว่าครูบาอาจารย์เนี่ยนะครับที่ท่านเขียนตำรามาเนี่ย เก่งมากๆนะครับ ผมก็ ยังทึ่งอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ไม่น่าเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงของอะไรบางอย่างเนี่ยมันจะมีผลต่อชีวิตเรานะครับ แต่ผมก็ อยากจะบอกว่าดวงเนี่ยนะครับโดยภาพรวมของแต่ละราศีเนี่ยค่อนข้างจะมีความแม่นมากๆนะครับ แต่จะเข้าไปนะครับ เป็นชีวิตของเราเลยไหมนะครับ ไม่ได้เป็นทุกคนนะครับ อย่างเช่นราศีเมษที่ผมทำนายไปว่าเฮ้ยดวงการงานของท่านดีมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าสำหรับบางคนเนี่ยนะครับ ไม่ได้ทำงานให้เต็มที่นะครับ ไม่ได้ทำให้สุดความสามารถนะครับ เรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้เก่งพอ แล้วเราก็ไม่ได้ไปเรียนรู้เพิ่มนะครับ เราพึงพอใจเท่าที่เรามีนะครับ ภาพความสำเร็จเราก็ยังไม่ได้ชัดเลยนะครับ อันเนี้ยเราก็จะเติบโตได้อย่างไรนะครับ ดวงดีก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีความพยายามที่จะเอาความดีความชอบ หรือว่าดวงที่มันกำลังวิ่งเข้ามาที่หน้าบ้านเราเลย เราไม่คว้ามามันก็ไม่ได้หรอกนะครับเราก็ต้องมีความพยายามด้วยส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ผมฝากไว้ด้วยนะครับ หลายๆคนก็มีทักมาหาผมอีกบอกว่าเฮ้ยผมดูดวงหรือผมสอนนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันก็ควบคู่กันไปนะครับ จริงๆก็ ก็อยากจะแนะนำนะครับ เพื่อไม่ให้มันเกิดผลกระทบต่อ ทุกท่านนี่แหละครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ เผื่อว่าเราจะปรับแก้ไขได้ทันนะครับ จากหนักเป็นเบานะครับ จากเบาก็เป็นไม่เกิดเลยนะครับอันนี้ผมก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยแหละนะครับ ก็เลยมันจะต้องควบคู่กันไปนะครับ ทั้งการทำนายดวงนะครับ แล้วก็ทำนายดวงเป็นการทำนายดวงในภาพรวมนะครับ ผมไม่ได้เจาะดวงของเอ่อแต่ละท่านนะครับ ไม่ได้วิเคราะห์ดวงในวันเกิดเวลาเกิดเวลาตกฟากของท่านนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นดวงภาพรวมนะครับ ขออภัยที่มาอธิบายในคลิปของท่านที่เกิดราศีเมษนะครับ เนื่องจากมีคนทักมาถามเยอะนะครับ คล้ายๆกันแต่ผมมาตอบตอบได้ไม่หมดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ในเดือนนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าดวงท่านที่เกิดราศีเมษโดดเด่นมากๆนะครับ ท่านจะมีโอกาสดีๆนะครับ เข้ามานะครับ มีโอกาสได้รับชื่อเสียงนะครับ เกียรติยศนะครับ ยิ่งท่านเป็นคนดีนะครับ มีเหตุผลนะครับ ดวงท่านจะพาท่านไปประสบความสำเร็จ จะพานำพาท่านเนี่ยไปในทิศทางที่ดีนะครับ ท่านจะรู้จักกับคนที่คอยผลักดันท่านสนับสนุนเข้ามาร่วม ทำงานเข้ามาร่วมสนับสนุนเป็นพันธมิตรท่านนะครับ ผลักดันให้ท่านเนี่ย เติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเป็นขนาดเล็กก็ขยับไปเป็นขนาดกลาง กลางขยับเป็นใหญ่นะครับ ร้านค้าร้านขายคุณก็จะมีลูกค้าลูกค้ามากขึ้นนะครับ ทั้งขาประจำขาจรเนี่ยนะครับ จะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนท่านที่ตกงานนะครับ อยากจะหางานทำในเดือนในเดือนนี้นะครับ โอกาสได้งานเข้ามาเนี่ย นะครับ สูงนะนะครับ แต่จะเป็นโอกาสจากคนที่คุณเพิ่งรู้จักนะครับ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเดือนนี้นะครับ คุณจะหาสมัครงานนะครับ ผมแนะนำให้คุณลองลองถามแบบเพื่อนๆ คนที่คุณรู้จักใหม่นะครับ หรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่คุณรู้จักนะครับ ผมเชื่อว่าเขาจะนำพางานนะครับ แนะนำงานให้คุณได้ ส่วนดวงการเงินโชคลาภนะครับ ในเดือนนี้การเงินปังมากๆนะครับ การเงินปังมากๆนะครับ เรียกได้ว่าการเงินนี่ทะลุประหลอดประหลอดแตกไปเลยนะครับ คุณจะมีรายรับเข้ามานะครับ เยอะมากนะครับ ทั้งเงินพิเศษนะครับ เงินพิเศษก็จะเป็นโบนัสนะครับ หรือเป็นค่าคอมมิชชั่น หรือเป็นเงินอะไรก็แล้วแต่ที่ที่คุณได้มาที่ไม่ใช่เงินเดือนนะครับ รายได้หลักก็ปังนะครับ สำหรับท่านที่ทำงานเสริมก็ปังด้วยนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยนะครับยังไม่ได้ทำงานเสริม คุณอาจจะมีอาชีพใหม่ๆนะครับ เข้ามาให้คุณลองทำนะครับ ซึ่งถ้าคุณตั้งใจทำศึกษาค้นคว้าในอาชีพที่เข้ามานี้อย่างดีอย่างถ่องแท้ โอกาสสำเร็จสูงมากๆนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็คอยแนะนำนะครับ ส่งเสริมสนับสนุน และก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเงินนะครับ ส่งเสริมเกี่ยวกับการเงินคนด้วยนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้ท่านระวังก็คือระวังคนยืมเงินนะครับในเดือนนี้นะครับ โอกาสมากๆ เพราะว่าคุณราศีจับนะครับ คนเห็นโอ้โหท่าทางมีเงินรวยนะครับ ระวังจะไม่ได้เงินคืนนะครับ อันนี้ฝากเตือนไว้ด้วยนะครับ โชคลาภนะครับ มีเข้ามาให้เห็นให้ยิ้มนะครับ โดดเด่นมากๆเลยในดวงโชคลาภนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับ แต่ผมจะบอกชาวราศีเมษว่ารายรับคุณจะปังนะครับ จะเด่นจะอะไรแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่รายจ่ายคุณเดือนนี้ก็ไม่เบาเลยนะครับ รายจ่ายเข้ามามากกว่าปกตินะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณวางแผนไม่ดีก็อาจจะกระทบได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองวางแผนการเงินดีๆนะครับ วางแผนการใช้จ่ายดีๆนะครับ ไม่อะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องใช้ก็อย่าเพิ่งใช้นะครับ ได้เงินมาก็รู้จักเก็บออมนะครับ ก็รู้จักเอาไปลงทุนตามความรู้ที่เรามีแหละนะครับ ถ้ายังไม่มีก็ศึกษาเพิ่มเติมจะได้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ ส่วนดวงความรักนะครับ คนโสดเดือนนี้นะครับจะแฮปปี้มากๆนะครับ เพราะว่า แฮปปี้เนื่องจากคุณจะมีคนเข้ามาเข้ามาชอบเข้ามาจีบเนี่ยเยอะเหลือเกินนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคนเสน่ห์แรงมากๆนะครับ ในเดือนนี้นะครับ มีโอกาสได้คุยกับคนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทั้งคนโสดคนมีแฟนแล้วเข้ามาหาคุณนะครับ ระวังให้ดีนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมีคนที่มีแฟนเข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะครับ เลือกดูดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าในจังหวะแรกเนี่ยเราอาจจะไม่รู้หรอกว่าเขาโสดหรือว่าเขามีแฟนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆคุยกันไป ค่อยๆคบหาดูใจกันนะครับ ผมเชื่อว่าคนเราเนี่ยปกปิดยังไงก็ปกปิดไม่ได้หรอกนะครับ ส่วนคนที่มีคู่นะครับ หรือว่าแต่งงานแล้วในเดือนนี้ถือว่าความรักนะครับ หวานฉ่ำนะครับ มองตานะครับ ก็รู้ใจนะครับ มีโอกาสช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับ มีการวางแผนอนาคตด้วยกันนะครับ วางแผนการแต่งงานด้วยกันนะครับ ส่วนท่านที่แต่งงานแล้วนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ เขาเรียกว่า มี มีโอกาสมีความสัมพันธ์ที่ดีมากกว่าเดิมนะครับ มีเวลาดีๆให้กันนะครับ มีเวลาให้แบบให้พอดรักกันมากขึ้นนะครับ เทคแคร์พูดคุยกันนะครับ มีความสุขนะครับ บางคนก็มีลูกมีหลานนะครับ มีสัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามานะครับ สองเท้าก็คือคนนี่แหละ นะครับสองเท้าสี่เท้าบางคนก็อาจจะได้เลี้ยงแมวนะครับเลี้ยงน้องหมานะครับเลี้ยงนกเลี้ยงอะไรแล้วแต่ความชอบแต่ละบุคคลนะครับเรียกได้ว่าถ้ามีเข้ามาเนี่ยก็ถือว่าเป็นพยานรักของเรานี่แหละนะครับของคู่คุณนั่นแหละนะครับก็จะมีความรัก happy ending นะครับยิ่งขึ้นนะครับส่วนสุขภาพพลานามัยนะครับในเดือนนี้ก็อาจจะระวังการเจ็บป่วยด้วยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับไม่งั้นอาจจะมีมีผลต่อโรคไหลเวียนของโลหิตของเลือดนะครับพักผ่อนให้เพียงพอระวังเกี่ยวกับอาการเวียนหัวนะครับดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะครับ อย่างที่ผมย้ำมาทุกคลิปนะครับท่านที่เข้าชมผมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมก็จะย้ำทุกคลิปแหละครับว่าแน่นอนนะครับไม่ว่าเราจะดวงดีแค่ไหนนะครับหรือไม่ว่าเราจะดวงแย่แค่ไหนนะครับหากเราเป็นคนดีครับคิดดีทำดีพูดดีนะครับหมั่นสะสมบุญตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณนะครับผมเชื่อว่าคุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหยิบยื่นมือนะครับเข้ามาช่วยเหลือนะครับคนที่รวยอยู่แล้วคนที่ happy อยู่แล้วคุณจะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกคุณจะรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับรวยร้อยล้านพันล้านภายในสามวันเจ็ดวันนะครับสุขภาพร่างกายก็จะแข็งแรงสมบูรณ์นะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับขอบพระคุณนะครับที่รับชมรับฟังสวัสดีครับผม